แม่นจะให้ว่าไงพี่น้อง จะให้ว่าไง ดูดูทางครับโอ้โห กับตันหล่นปล่อยลมลงอย่างไรเดี๋ยวหล่นเลย เออ รู้สึกว่ายุ่มยุ่มโยกโยกก็ปล่อยลมลงครับ ของเรามันเป็นระบบยกสูงได้โหลดเตี้ยได้นะครับ อืม ว่าสูงเนี่ยมันอันตรายครับ นี่ เข้ามายากๆก็มาถึงแล้ว เอา บางบอกับเขามายากเหลือเกินครับในเหลือเกิน ทั้งลึกทั้งแคบ บางหม่องก็อยู่เลาะหน้าทาง บางเที่ยก็เข้ามายากแต่ว่าขุดง่ายบางเที่ยก็เข้ามาง่ายแต่ว่าขุดยากครับ หน้างาน แต่ละหน้างานก็ความลำบากบ่เท่ากันครับพี่น้อง ยังไม่ถึงอีกครับ ยังไปอีกครับ อืม คู่มั่นครับร่องอ้อยครับ เอาเอาเติมลมหลายมันสิโยกแห้งครับ เติมลมหน่อยมันก็ สิโยกค่อย สมมติเติมซะเลยก็ เป็น แข็งกระแด้ครับเป็นบ่ดีครับ ขี่บ่นิ่มครับ สิใส่ยากแหน่จักหน่อยครับ รถถุงลม แต่ว่าเข้าใจใส่แล้วก็ ไปได้ครับ นี่นี่ทาง ทางอีพ่ออีแม่ เมื่อวานก็เจอไปบ่องหนึ่งครับทางเข้าไป ปราสาท วันนี้ก็ หลีกไม่พ้นครับ หมุนปลามั่นปลาอ้อย ปลายางสารพัดปลาครับมื้อนี้เอาฮอดแล้วบ่ อ๋อสงสัยลงตรงนี้ครับ สงสัยได้ลงตรงนี้ครับกัปตันโหลนครับ หรือว่าไงครับ หรือว่าลงมาเบิ่งทางก่อนหำหรือว่าอันบ่ <laughs> ลงมาเบิ่งทางก่อนล่ะ พอก็ว่ามันไปได้อยู่นั่นล่ะล่ะ แต่มันไปได้บ่บักหำมาเบิ่งดู แต่เก่าอันท่านี่ สุดท้ายมันไต่สะพานไป <laughs> ย้านอีหลี ไต่สะพานน้อยน้อยไปบ่ เราสิออกมาได้บ่ <laughs> เราสิออกมาได้บ่ล่ะไสล่ะหม้องขุดอยู่ไส โอ้ขุดนี้ เจ้
ลงนี่ย่างไปไสบุแหล้ว
ฮะ
ลงเอารถลงนี่
เอารถลงนี่มันสิไวได้บ่ล่ะเรา
เอ่อขี่ลงไร่นาก็
ฮะ หม้องขุดเพิ่นอยู่ไส มันมานี่มันก็มาลมตัวนี้แหม หม้องขุดอยู่อยู่ทางในบ่ อ๋อ อ๋อเบิ่งดูพี่น้องสิติดบ่ ตามคำคาดการณ์ของผมบ่ครับ สิได้เอามาลงพี้ตั่วมันสิพื้นที่ ลงได้ ไปว่าแท่นเตี้ยไปว่าถุงลมบ่ลุยครับ นี่ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายคลิปแล้ว ขุดเลยก็ได้โลน เลี้ยวพู้นเลย โว้ว <laughs> อยู่บ่ไหวแล้ว อยู่แล้ว มึงลงได้บ่บาดนี่ มันคือดากเอียงยังเขาลงได้บ่ล่ะ <laughs> ยามกลับเฮ็ดจั่งใดลากอย่างเดียวเดะนี่
ถอยหลัง
แหมนี่ อยู่ท่าใดท่านั่นล่ะเนี่ย เอาพี่น้อง เฉลยว่าทำไมมันถึง วันแรกที่ซ่อมเสร็จนะครับทำไมมันถึงเสียง เสียงผิดปกติครับเสียงเพี้ยนๆนะ เสียงดังฟิวๆครับ ปรากฏว่าสร้าง สร้างเพิ่นบ่ได้รับ นั่นไหนครับ เพิ่นบ่ได้รับกันยางข้อเทอร์โบให้ครับ เลยฟิวครับ อืม เลยหัวครับ ฟิวดังซี่ กัปตันล้นเนี่ยไป เฮ็ด หมุนเลย เดี๋ยวต้องบ้วยรถ
ดันมาเลย
งาม <laughs> จำรีบแก ยังไงล่ะพี่น้องบัด หน้ามันหนักครับ โอ้มีบัด เอาไว้นี่ละ ไว้นี่ละ ไปนี่ก่อน ต้องดึงข้างหน้าแล้วมันก็ได้เนี่ย หน้ามันหนัก รถเฮ็ดงานรถ